สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเนาะมืดหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่ากระโพดเมืองเพชรบูรณ์ว่าจ๋ามีแนวทางเอามาฝากนะคะ ในคลิปนี้นะจะเป็นเลขของน้าอ้วนนะคะ เลขของน้าอ้วนแล้วก็จะเป็นชุด เขาเรียกว่าอะไรนะ ระวังเลขนี้จะอั้นนะคะ แล้วก็ยังคงมีมาฝาก FC นะ จะเป็นชุด ที่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ มาจากสำนักดังนะคะ แต่ว่าขออย่างเดียวว่าอย่าอั้นนะคะก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปหาซื้อล็อตกัน ก่อนอื่นนะคะจ๋าก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเนาะที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศแล้วก็ ขอสวัสดี FC ที่เป็นลูกค้านะคะมะขามนะ ฝากแจ้งในคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับ FC เนาะ ที่ อยากได้มะขามนะคะ เดี๋ยวฟังรอบจัดส่งนะคะมะขามแช่อิ่มกับโปรใหม่นะคะมะขามแช่อิ่มกิโลแบบฝักเนาะกิโลละ80 บาทนะคะ5โลส่งฟรีนะคะถ้า 1-4 โลค่าส่ง40 บาทนะข้อเหมือนกันข้อนะคะกิโลละ60 บาทนะคะ 1-4 กิโลค่าส่ง40 บาทนะแต่ว่า5กิโลส่งฟรีเช่นเดิมส่วนจะเป็น มะขามสุกนะคะมะขามสุกแบบแกะเปลือกนะคะ ที่แพ็คกล่องนะคะที่แพ็คตลับเนาะ ตอนนี้นะคะ สั่งยอดจองมาได้นะคะสั่งยอดจองมาได้เป็นมะขามสุกนะคะสีทองประกายทองเนาะ แพ็คละ500 กรัมนะคะ100 บาทเนาะก็ค่าจัดส่ง40 บาทนะคะแล้วก็ จะเป็นรอบส่งวันพุธ มะขามกวนเหมือนกันนะคะมะขามกวนรอบส่งวันพุธเช่นกันนะคะอันเนี้ยเพื่อนๆทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะแช่อิ่มนะตามโปรเลยนะคะตอนนี้ยังว่างอยู่อีก30กิโลนะคะยังว่างเนาะ30กิโลสำหรับมะขามแช่อิ่มก็ทักเข้ามาสอบถามสั่งจองสั่งซื้อเอาไว้ได้ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ติดตามแนวทางของน้าอ้วนนะจะมีทั้งชุด2ตัวแล้วก็3ตัวนะเดี๋ยวมาดูชุดเต็มนะคะหวยไทยน้าอ้วนเนาะซึ่งหลายท่านนะคะบอกว่างวดนี้ยังไม่เห็นของน้าอ้วนจัดให้นะคะชุดเต็มนะคะชุด3ตัวของน้าอ้วนนะจะมี790นะคะ790เนาะ791 792แล้วก็793อีกหนึ่งชุดนะคะจะเป็น981 980 089 088นะซึ่งชุด3ตัว2ชุดเนี้ยจะเป็น ชุดเดียวกันนะคะแต่เป็นคู่โต๊ดกันนะ อันนี้ของน้าอ้วนหวยไทยนะคะ โอเค ต่อมาชุด2ตัวนะคะชุดเต็มของนาอ้วนเนาะชุด2ตัว มาดูนะคะชุดเน้นนะนาอ้วนวันนี้2ตัวเน้น0 9 0 9 1นะคะแล้วก็81 80ชุดเต็มทั้งหมดเลย90 91 92 93 81 80 89 88นะคะส่วน3ตัวนะคะที่เน้นนะจะเป็น790 791แล้วก็980นะคะอันนี้ชุด2ตัวหวยนาอ้วน แต่ว่า มาดูชุดตัดเน้นๆจะมีชุดเน้นของนาอ้วนด้วยนะคะ อันนี้นะคะนาอ้วนชุดเน้นนะ จะเป็น790กับ980 2ตัว9009แล้วก็8008นะคะ หวยไทยนาอ้วนนะงวดนี้ถ้าใครที่เป็น FC ถามถึงมานะคะจากก็จัดให้ลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ไปเสี่ยงโชคกันซึ่งถ้าถามถึงงวดนี้นะคะ มาดู16พฤศจิกายนงวดนี้อย่าชนสำนักดังนะคะเลขนี้อย่าอั้นด้วยนะจะเป็น43แล้วก็46นะมี2หางนะคะ43แล้วก็46อันนี้นะคะอย่าอั้นเด้อนะคะ ห้ามชนสำนักดังด้วยนะ ต่อมา ชุดนี้นะคะระวังเลขนี้นะคะจะอั้นออกไม่ออกไม่รู้อะแต่ให้ระวังไว้นะคะเป็นแนวทางถ้าได้ลอตเตอรี่มาแล้วก็ เตรียมลุ้นโชคกันเลยนะคะสำหรับแนวทางของวันนี้เลขนี้ระวังอั้นแล้วก็เดี๋ยวนะคะถ้าใครชอบนะอย่างถ้า FC โทรมานะคะ FC วันนี้โทรมาชอบตัวไหนบอกว่าชอบ76นะ76ก็ให้ระวัง79นะคะ76ให้ระวัง79ไว้หน่อยนะคะเลขล่าง สำหรับนะคะเลขนี้ระวัง จะอั้นแต่รู้ไม่รู้แหละนะคะว่าออกไม่ออกนะแต่ให้ระวังไว้นะคะว่าจะอั้นนะงวด16พฤศจิกาจะมี76 67 79 97นะคะแล้วก็8448แต่ให้ระวังไว้ที่0880ด้วย ก็อันนี้นะคะจะเป็นเลขที่ ฝากไว้ให้ทุกงวดแหละนะคะถ้าชอบนะ FC ชอบก็ให้จัดถ้าใครขัดก็ให้ผ่านละกัน อย่าลืมนะคะสำหรับ FC ทั้งไหนเนาะที่อยากได้มะขามแช่อิ่มนะคะแช่อิ่มจะส่งรอบวันจันทร์นี้นะคะวันจันทร์นี้แบบข้อนะคะก็มีแบบฝักก็มีนะคะยังว่างอยู่แล้วก็กับโปรใหม่นะโปรนี้นะคะบอกเลยว่า ถูกรสชาติเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมอมเปรี้ยวนะใครที่ชอบหวานก็สั่งได้นะคะใครที่ชอบแบบอมเปรี้ยวนะคะก็สั่งได้แล้วก็ มะขามสุกนะคะแบบแกะเปลือกนะแล้วก็จะมีมะขามกวนนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆอยากได้ แพ็กเกจไหนแบบไหนนะคะก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะ add ไลน์มาได้นะคะใครที่อยากได้มะขาม add ไลน์มาที่เบอร์ 0658375812 เนาะหรือที่เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ